สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็ได้ ต้มจืดเต้าหู้ไข่ใส่วุ้นเส้นนะคะ ชอบกินอะไรร้อนๆ ซดน้ำร้อนๆ แล้วมันคล่องคอดีค่ะ ชอบกินซุปค่ะ วันนี้รู้สึกเหมือนจะไม่สบาย ทานแล้วก็จะเข้านอนแล้วนะคะ เต้าหู้ไข่เป็นอะไรที่ชอบมากค่ะ กินง่ายดี อร่อย ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อไป เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ